ยุยพอลองว่าพอ
ตอนนั้นหัวหน้าเพิ่น
<laughs>
ลึกอีหลีเนี่ยนะเนาะ
หวานนะ ลองมึงได้
ตับ <coughs> ตับเมน
อ๋อ
มาเตะเด้
เป็นอะไร
ลองมาเลย
ขาทรงเป็นกระเติ้งบัดนี้
มา ลองให้
แซ่บอะไรได้
แซ่บบ่
ให้ส้มก็ได้บ่เนี่ย
ได้ละแซ่บเลยสมเมน
อืม
ได้หลายคืออะไรเคยเห็นแล้วเนาะ
เออ
อืม
ก็ได้แต่เธอคอยเอ็ดสมได้เมน
สบายดีทุกคนมื้อนี้เราก็อยู่ป่าคือเก่า เดี๋ยวนี้เพิ่นก็ไปหาลัดเช้าบ่ละ เปิดตื่นเช้านี่เราตื่นสายวะ <laughs> เจออีป้าจ้ะ
อยากไปที่เลยล่ะไปเชื่อจ้ะ
จัก นั่นก็ว่าสมุยิ้มเฮแม่นไปตบชินบ่
อืม ยันแมนอยู่
<laughs> เขาอีลุงก็ไปหาซื้อกลับเพิ่นเลยล่ะ
จะเห็น แสงขาตาจากบอทาซิท่า
อืม
เออ มันมีแสงอยู่ในกระโตมนี่เนาะ
พอ พอก็ยังไม่ไปลาดเช้าอยู่ แต่เอ็นเขาคนอื่นอะไปแล้ว
เห็นแจ้งเลย
เขาก็ไปที่นี่
กล้องจ้องหมอน
ผักกะลี
อืมเขาก็อยู่บ่อนหานึ่งข้าว
เชื่อปืนบ่
กับอันเฮ็ดกินมั้ง หมอกับไปยาบ่มื้อนี้นะ
เพ้อลง เพ้อเผาลง
<laughs> อะไร
หัวหน้าก็ไปรัดเช้าล่ะ
เข้าบ้านเด้
หัวบ้านก็ไปแล้ว
มีลงเนาะอีลู
ก็ไฟมันสูงๆนะ
นี่เขาตื่นเช้ามาเขาก็ต้มหมี่เขาหลดทุกคน เยอะเขาเลย
มันจะข้างง่ายคือบาง
หมี่กับไข่ได้
คืนนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวป้านั่น
นี่เขาก็เยอะนึ่งข้าวก่อน
แม่ก็ได้นอนเนาะ
ถ้าบาดบาง
อืมจากชิทาบนนึ่งข้าวได้ นึ่งสองโหดบ่มื้อนี้
ช่องโหดเฮ็ดช่องโหดมันนี่ได้
อืมมีบ่โหดอันนี้ก็อันหนึ่งก็
มีนั่นแหละแต่ว่า เอาเฮ็ดช่องโหดก็เอาโหดเดียวเองนะ
อ่า
ปลาเม็ดอะไรบ่คือโตมีลูกสาวนี่จริงว่า
ข้าวข้าวบัดนี้ ข้าวสุกละ สุกโหดหนึ่ง หนึ่งจะหนึ่งอีอยู่
พอเพิ่
โหดที่สอง
เวล ดื้ออันปูเจ้า หมอนเพื่อหมอนเจ้าบ่
หมดยานะตู้ล่ะคือจะไปเฮอลูกเพอเพิ่น
อืม อืม
ที่เปิดลาเพิ่นว่า
อืม โอ้ย
อืม เอาข้าวติ๊บแล้วป้ามัน
ข้าวทันที
ตักข้าวตักข้าวแล้วได้มันจะสิท่าใช่
มันทันเย็นไปอ้าวเลย โละมือเลย โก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  โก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 
มาเสิร์ชข้าวก่อนทุกคน ขูดที่สองได้เลย
ต้องจะไปนี่
มันคือถูกโคมหินแค่นั้น
มันประมาณละ
คือพ่อเพิ่นก็มาแล้วทุกคนนะ มาเพื่อพ่อ
ได้สามสิบ
ไอ้จำที่โตไปแต่ดึกได้พอไงมากกับมากครับยี่ขึ้นมีกินข้าวแรงเลย
บ่
<laughs> มวยแห้ง แสดงว่ามักมักไฟนี้
คือเสียแล้วคันมาอยู่ที่ไหน
เออถือใจเลยวะ
มวน
คนบ่มากินข้าว
บ้าจีมือเพชรมีทำมาแก้นแป้งเลยเลยว่าสุด
ว่าที่สิมาส่งให้การที่ตัว
นี่
อยู่ที่เลิกอะ
หนู พอพอตู้เพิ่นเอามาได้
เราเพิ่งเรียกได้ได้กับที่ข้าวตอนนั้นต้อง
สองสี่ห้าตัว โอ้หมานเนาะไปแต่ห้าโมงเพิ่นว่า
อันนี้ใช้แตงโมอัน
เพิ่นมา
อันนี้ฮารุอัน
ลงภาษาคือ
Nè, khỏi dân nó chút cho đấy mô.
บ่ได้แต่
โยพี่ชายมักเต้
จี้หนูเนาะ หนูบ่
อ่ะ
พอเพิ่นยิงมา โอ้หมานเต็มเลยเนาะไม่ได้ยิงเสื้อกราบบ่ เสื้อแบบว่า
กับ กระโลงว่ะ
เสื้อกะโหลงบ่ ได้จากโตนั่น ห้าโตบ่
น่าบอก
โอ้หมานเนาะ
ไปใส่ทางมันซั่วได้เป็นร้อยร้อยฝ่ายวันนี้
เออ
เออ อืม ชาวชิทาเพิ่นเยอะจะเป็นหนูบ่
จะหนู
หนูปิ้ง โอ้ จังน้อยอันค่อย
มันห้างลีดออันนี้เชียว
จังน้อยค่อยไปอัน ตำหูกระเทียมเฮ้ย กับอัน โปรซิเซอร์บ่
ที่เกิดไปนอนอยู่อัตตปือ
อืม เสาที่เคยเชื่อแล้วก็ตามกับหกเทียมก็ได้มันหมัง
ฝนตกขึ้นขึ้นบ่ยอมลุก ความโง่ของเรา คนไทยเชียงขวาง นอน
นอนบ่ดึก
นอนเต้นอันนี้ก็ได้แล้วฝนตก
ตกกระยานนะ
น้ำไหลลอดพื้นนั่งนั่งเจ้าอยู่ บ่ยอม
พอมาทุกคนเพิ่นได้เมนว้าเด้
โอ้ย
ก็ตัวหน้ามาแล้วเนาะ
หน้ามันเป็นตาย้านเลยเนาะ
เบิดหมุนเบิดหัวนี่
ผู้ได้มากันนั่นน่ะ
ฟังฟังฟังอยู่นะพี่
ผู้ได้มาออก ผู้ได้มาออกหอยแล้วเอาคนไปไหม
อันไหน
อันนี้มันนะเอาจิ้มหอยได้อันนี้นะ
นี่
เออเออคักแล้วจิ้มหอย
โอ้
ว้าเด้ น้ำทั้งหมดบ่นี่
มันไปในช่องช่างหรือบ่นี่นะ
อืมตัวผู้
มาเบิ่งว่า
อืม อีพอได้เมน
มันน่าโดนมานละ
ที่ละห่างห่างที่นั่นน่ะ
คือกับดัก
จะจะพอแล้วเพิ่นว่าอันพี่เรืออันไผ่อันนั้นนะบ่คืนนี้บ่เพิ่นว่าได้ได้นั้นบ่ <laughs> ได้ซีน
อืม ยังไม่ได้หมูป่าเลย
เออ
อ๋อ
ได้ได้แปดโลเนาะ โอ้ยอย่างเทื่อสิบคนนี้นี่
อืม น้ำน้ำนี่ไปเอ็ดอันจิ้มหอยเนาะ
ดุยลีเนาะ
มาแล้วเด้มื้อนี้มานเม่นอีพอได้
โอ้ ก็สิได้เบิ่งสัมภาษณ์
เฮาก็ไปตำอันโหกระเทียมเอออันสาวสิทาก่อน ตำโหกระเทียมกับอัน
วิธีห้าง
โหสิคือ
วิธีห้างแนวนั้นบ่
เออ
อีพอ
เออ
<laughs> อีพอเฮ็ดไว้เจอกลางอีบ่พอ
ซื้อซื้อเขาวะอันนั้น
สอนวิธีให้เพิ่นเบิ่ง
เออ
สิเอาอันละแสนกะ
แสนเก้า
โคตรซื่อตัวพูดแล้วมัน
มาแกะหัวกระเทียมก่อน
เอาปลดล็อกตัวนี้นี่ เอากับขุดคุมเป็นอเมอให้มันพอดีกับอันเนี้ยนะ
ป้าให้แน่พายนั่นทางไปซอยอันหัวสิคือนี่
อืมอืม
เอาฟางลงไปเลยทรายมันนี่ก็ทมหมด
อาสารสี่ยิ้มพอนะบ่
ผม
อืม บ่ให้เห็นเลยทรายมันนี่
ห้ายิ้มพอบ่
อันนี้ก็ทมลงนี่ให้มันเพียงเป็นดินเพียงเลย
อืม เดี๋ยว
ใช้ขี้บ่
คุณคุมให้มันหลุมอันนี้
เออคุมหน่อยลมอันนี้
เวลามันมามันเหยียบตัวนี้ลั่นปึ๊บลงมัน
ลันปึ๊บด้วยแหละ
อืม
โอ้ย
เหยียบมันดูบ่
โอ้ มันก็ตื่นเลยนะมันก็ถกตัว
เขาย่าไม่ได้อันกินแล้วเขายังมาซอย
เฮ้ย อื
ตกบริทันได้อันนี้ได้
ม
ถือมันถือกระแต
โอ้
โห
ซอยโหสิคือซื้อแล้วทุกคน
ไปกู้แล้วคิด
เมื่อวานนี้มันทำมันออกบ้านมาครับ
หาซิมาตำมานี่
มัน
เออ
มันข้ามมาแล้วแล้วนี่แค่อันจะบอก
โหสิคือกับโหกระเทียมตัวนี้
เช้าเช้า เช้าสองเช้าสามหลังเลย
เยอะอันปิ้งหนูเด้อันสาวสิทาเพิ่นเยอะปิ้งหนู
พากันเห็นยังกินนี่ ปิงนู
อืม
โอ้ยสิพี่หนูแล้วสิไปแล้วนั่น
พี่งูแล้วก็สิไปแล้วนี่
ตามยังหนึ่งโมงเห็นยัง
ตำ เยอะอันมักอันนั้นเลย
มัก
หนู
มันทุกคนเดียวมาปรุง
อยากได้อยู่ให้จังไหนวิธีอะไรจังสิ
เฮ็ดกินจะได้แนวพันธุ์มัน
เฮา
ได้อยู่
กระเทียม
ตำแล้วแล้วเนาะ
ได้พันตัวไหน
อันนี้ปลานี่
กระเทียมโม่เป็นตามแล้วเลย
คือปลาสะ
กระเทียมกับโฮชิเคอร์
อันเออประคออันนี้บ่
อย่าไปป่วยไว้หนอง
ลูก
มันตายได้เอาเมื่อกะ
ตายว่ะ
ตอนเฮาคังเมื่อน้ำทางมันตาย
อืม
ที่ปล่อยได้สาสาป้า
มัน มันมีทนมีทนคือปลาโคกังเลย
มันบ่ทนปลานี่เฮาคังเมื่อนี่มันก็ตาย
อืม
เฮ้ย เล่าเชนี้เด้ออันนั้นจ้ะ
ถ้ามีแค่มาจะอยู่เลย
แควออกวะ
พวกพวกปลานี่ไว้จะนอนเฮ็ด
ที่มีสองสามตัว
น่ะ เขาอีลุงดองเพิ่นก็มาแล้ว
เออซับนี้
พ่อบ้านดอง
เด้อซับ
ลุงดอง
ได้ละไอ้หมู
โอ้ย ก็ได้คนเฮียมานี่นะ
หมูว่าย
โอ้ไปเก็บเอาอยู่ได้นะ
ตามทาง
ฮะ
เขาได้ราคานำทาง
อันนี้วะ
ได้เฮ็ดอีกนี่
อันพวกจะมาใส่ได้เก็บคนเมียนนี่มาวะ
อันเฮ็ดเฮ็ดเพิ่นนะ
เฮ็ดน่ะเฮ็ดหยังหมูจักละ
<laughs>
เนาะ
โอ้พ่อบ้านมานบ่พ่อบ้าน
มันว่ากินได้มันเอามานี่
มาได้
หน้าที่พวก
มานอันมานคนเหม็น
มันคนเว้นว่ะ
ไปเอาอยู่ใส่ไปนั่งดักไหม
หน้าที่พวกเจ้าจะได้โตมาบ่
ตามทางมา
เห็นทางมันลดออกจากรถเขา เออ
อืม ปิ้งป่าเนาะปิ้งป่าปิ้งหนู
อ๋อหนูอันเพิ่นนั่นเชื่อกระแลบนี่ได้เลยบ่นี่นะ
โอ้เป็นจะแซ่บเนาะ
ปาดโตแซ่บแท้นี่เชื่อมีปลาลาดพอนี่เนาะ
อืม
แม่นบ่
นั่นรู้ละสิเลอ
ปลาลาด
อันนั้นบ่
เออมีเคยปลาลาดวะ
อืม
อ่ะโก้ยเอาเอา
มีจักซื้อมาอีละบ่
เอา
ไม่เคยค่ะก็ไม่เคยได้ยินจังเลย
อืม
อีม่วงแต่ว่าปลารุนแล
บ่ปลาลาดปลาลาดมันสิลาย
มันลุกแล้วนั่นนึงอีบ่
แม่น
อ่า
ปลาแล้วนะมันมันสิบ่ลาย
มันมัน
ตัวนี้มันลายเลยปลาลาดรถปลาลาดเด้
บ่บ่ไปหา มันนอนอยู่น่ะญาติ
นะอีลุงเพิ่นมาละมานเพิ่นลุง
หมูมัน
บ่มาน
ไล่หมูพี่ท่าน
<laughs> ไล่หมูวิทัน
มากับท่านมาอยู่มียองโต
เพิ่น เพิ่นว่ามา เพิ่นว่าเพิ่นเห็นหมูด้วย
เออมาไล่หมู
นำหอยหมูบ่ มาไล่หมู มีมานซ้ำ
มือแล้วแม่แม่
<laughs> มาอ้างบ่พอได้อ้างบ่มาไล่หมู
มาก็มาก็มาผู้เป็นผู้มาร
อืม
เบี้ยนางเข้าไป
เจ้านะเขามาไล่
เพิ่นไม่มานบ่
เจ้าเบิ่ง
มาเป็นผู้มาน
แหวมันน่ะมันมีอาการเมื่อไร
นี่มันเสียงเนาะ
ปิ้งปลาโอ้ยเยอะสุกแล้วเนาะปิ้งปลาปิ้งหนูนี่เนาะ
เบิ่งดู แหวนะ
มันจะแซ่บละ
อะไรใครจะหือมาหาอยู่รถนะฮะ เอาสังเกตเบิ่งนี่มันไล่
อืมโอเคปลาเฮ็ดนั่นเรากินไหมสุดา
เล็งแล้วแหละนี่บอ
ต้มยำ
ต้มยำบ่
นี่เอามาไว้นี่
สิบ่ได้กินซีนเม็ดแล้วนี่
อืมเจ้าบ่ฝีมือเจ้าบ่
บ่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 
จักฟังวันนี้
เจ้ายังเป็นโรคอยู่เลยนี่นะ
<laughs> ฟังมาก่อนบ่
โรคอยู่
พอไปต้มเองกัน
มาค่อยไปเห็นเนี่ยพา
เออ
เอาจอกเดียวพอเด้อบ่ได้เด้อ
ไปหา
แล้วไปชื่อ
เสาะไว้ซักเสาะไว้เนาะ
โอ้ได้นำมันเด้
เพิ่นค่อยเอา
มันมาอยู่ดอก
อย่ามันสิ
อีลุงมันไม่ได้พี่ละเลย
เพิ่นค่อยบ่ได้กินข้าวนำได้เลย
นี่
โอ้ย
เอาจอกหนึงพอ มาแล้วคำนี้นะ <laughs> จี้ไว้เด้อ
มีเลยว่าขี้หูด
อืม
ได้มาขี้หูดบ่
อืมน่ะกุ๊กมันอยู่หันดุกเลยนะมู
โอ้ย สิเลอโก๊กวะน่ะ
กุ๊กมันอยู่แคมโฮยอันนี้
โอ้เคยลืมไปหา
ฟางนี่
ไรบ้า
เดี๋ยว
เออ
มาไปเห็นมันโก๊ก
ซื้อฟาง
เอาบ่
ขี้หูดจะปะนี่
เลี้ยวไปทางใดเอาฟางนี่
โอ้ย เออ นั่นแหละ
ประหลาดประหลาด ประหลาดตกละ
อันพอเราบ่ได้จะบ่ให้หนังอู
ค่ะข้าพเจ้าเยอะนั่น
หนังก็ไหลลง
โต๊ะก็จับเอา
มันตกพื้นอะไรมันเปื้อน
<laughs>
จำเป็นได้กิน
ตัวหนึงเนี่ยไอ้ตัวตัวปลาคอนี่ยังไม่ตกจำได้
มันคูมัน
คูมาสิเลย สุกละปิ้งหนูกับปิ้งป่า เฮ้ยพอกินหนูนะอีพอนะกินบ่พอหนู
เอาบ่มากินหนู
เหม็นก็
ตีนบันได
อืม
ตัวเราน้อยๆนึง
เฮ็ดต้มยำบ่
น้อยกับยา
อืมแล้วมีวิธีของเรา
เสิร์นหัวข่าเนาะ
แต่ว่าเรา มีประสบการณ์
หัวกระเทียม
อืมประสบการณ์
เราเอา เราก็มีความสามารถ
ไปซิเกอร์ไปเสิร์ฟบ่
เชื่อ
แต่ว่าผู้ เราปฏิญาณเนี่ยเนาะ
แม่น
มาผู้เดียวนอนผู้เดียว
น้องผู้เดียว
น้อยแล้วก็ไม่ใจคือกันใหญ่ก็มีใจคือกัน
หลักหมูดีแล้วเจ็บนิดนึงเลย
กินอะไรวะ
ดีดตีมันดีด
กินเลย เป็นเย็นเลยกินรู้ได้
อืม
กินเลยพอหูเลย
เอาไปยิงก่อน
ยังไปเลยดิพอได้
บอก
เอาไปเป็นเลย
เป็นเป็นเลย
โอ้
ที่เก่งๆเอามันเป็นเลยนะ
เออ อย่าเถียงมิสยู
เออ
เถียงมิสยูบ่ได้เลย
ข้าวไปเลยละข้าวไปเลย
นี่ซื้อละ
กินอันปิ้งนูก่อนบอก
ซื้อใบบักขี้หูด
ไม่พอ
หัวกระเทียมอัน หัวข่าหัวเออนั่นแหละหัวข่า มาเล่นแล้วแล้วยังซื้อบ่
ลาบกระแตที่ไหนลาบกระแตว่านนี่เนาะ
อันสาวสิทาเพิ่นว่า
ยังไม่ได้ลายเลยไง
เรียบร้อย
เขากินข้าวได้
หมดแล้วหมดแล้ว
เบิร์ดแล้วบ่
เขากินแล้วคืน
แล้วเขากินข้าวทาเฮิน
เพิ่งกินกับบ้านจิน
พอกินข้าวทา
บออันอันคอนผ้า
หากิน
เก่งเลยพอเรา
ต้มนั่งเหม็นจังหน่อยนี่
โย่คอยเม่นกินเขาว่ากินนั่นแหละเขาว่าอดกินนะเขาก็ว่ายันเบ้าเด้
เขาก็ไม่เมาเนาะ
กลายไปหันกับปลาถั่วทิดซ้อน
นี่มาเล่นเนาะ เซอร์มาเล่นอีบ่
หมูความมามาพี่
ข้อยก็ไม่เคยเห็นไม่เคยเห็น
เธอมาเล่นเจ้าชิเคอร์ใบ
มาไหลเลย
ตอนเดียวกันทันแล้ว
มะกรูด
อ่า
อากระเทียม
นี่ปลาต้ม
อันมีคำเป๊ะชมคำเป๊ะมันมีคำเป๊ะดิ
ต้มปลาคอข้าวต้ม
ต้องใส่มะนาวอ่ะ
เอาน้ำปลาเชื่อ
กินไม่ได้
ต้มยำ
ใช่ไหม
เอ็ดต้มยำนี่
มันชมบ่
อ้าวกินจำแจ้วครับ อันที่ที่ที่ต้องอะไร
เด้อ
แห้งรถเอารถได้โมรถ
โลกจาเลย
อีโมนา
เอาปลาลงเลยบัดนี้นะ
อีโม
ตามด้วยป่า
เอา
นาด่างใช่ปะ
เด้อบัด
มันมีเครื่องต้มยำอยู่ใช่ค่ะ
อันนี้ล่ะ
เออ
อันนี้
เฮ็ดเอาเองนี่ล่ะ
อันนี้บ่
อือ
บ่เพิ่นว่ามีเครื่องมันเด้อวะ
นี่เป็นซองเลย แบบ
อะไร
แบบเป็นซอง
เออเพิ่นว่ามีเป็นช่องเลยได้
พ้นแล้วบ่ต้มชมนะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อน โอ้ฟดละบัดนี่
อืม
ตัว
ฝดแล้วเนาะ
ฟดแล้ว
เชื่อว่ามีเครื่องต้มยำจ้ะ
จักอยู่สิแล้ว เย็น
แต่แต่แซ่บอยู่เนาะ อืมหอม
ชื่อเห็นมันนำแน่
หอมอันนั้น หอมเพราะว่า
เครื่องต้มยำล่ะ
มันเป็นแบบว่าใบใบขี้หูด
อืมใบมะกรูด
อืม มาทำก็มาเนาะ
โอ้สบายดีสบายดี
โอ้ยคนในนี่หูดังดีปะนะ
อ่ะสบายดีสบายดีอืม
ขนาดอยู่แต่บ้านพุ่นยังรู้จักเนาะ
หูจัก โอ้ยเห็นหูจักและสัญญาณดีขึ้นอย่างนี้ตัว สัญญาณนี่สัญญาณตูดนี่มันแน่นอนอยู่ไหน เออ
รู้จักเฉยเนาะอยู่บ้านกัน
หูจักไหนโอ้หูจักเลยเฝ้านี่เมื่อคืน
สงสัยขึ้นมันไปฮอดบ้านกับพี่จัก
เมื่อคืนนี่ฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่กับมันนี่นะ
ฝันยัง
ฝันเมื่อคืนนี่ฝันพ่อทหารไล่หลายเมื่อคืนนี่โอ้สงสัยอ่ะ
อืม
คนอดอนมันหมูแล้ววะเฝ้าเหยียบแต่เศร้ารถเมื่อเศร้านี่กัน
ก็คือว่าบูได้ไปน่ะดึงถึงถึงอยู่
เออถึงแห้วเนาะ
เออ
จนบุอยากเขากินเขาเขาเศร้าหมดแล้วเมียว่ากินเขาจะไปป้าอย่าบ่ทันเขานะวะเฝ้ากินเขาแล้วก็เหยียบรถอ่าบ่ฮอดทันเฉยมันเลย
อืมทันเนาะ
เออพอละ บูเทียบของเฮากับบ่ได้มีกระดกมันมันได้
อืม ต้มยำสุกแล้วทุกคนต้มยำปลาคอก
บ่ได้กับปลาแต่เด็ดเลย
ปลาคอข้าวต้ม ว้า แซ่บเด้เป็นแต่แซ่บ
ข้าวมันได้ไปช่วย
อย่างนั้นบ่
เออ
ลุงมา
โค้งเอาเลย
ปลาทึบมองได้หลายบ่ลุง ตัว
นิดแน่อันนั้นนะ
ตัวใหญ่บ่ โอ้ปลานี่เนาะ น่ะตะพันกองมาแล้ว
บางกองบางกองขอโทษ บ่ฮู้เด้
น่าไม่เห็นมาจะได้ลุง
ไปหาเลยโมเด้อ
ผัดกล้องอะไร
เห็นแล้วมากอง มาเลยหมู
เขาก็ลงไปเบิ่งอันเขาอันโคเมนก็ทุกคน เขาอีพอโคเมนนะ เพิ่นได้เมนเด้
กันเลย เนี่ยอย่าลืมเอาเด้อเนี่ยเด้อ อันคนมันนะ
โอ้มันก็เก็บยากแล้วโอนมันน่ะนะ
บอบ่เก็บยากเอาไว้วันนี้
ดูดุบไปทางหนานะ
นะคนไม่ ไม่เผาว่าพอ คือเผา
เอาพันมีเฮานะพันเมา
ปูเลย มีการดึงมันคนมันออก
เห็ดในเสียซ่านเลยเนาะ
ปานสินจัดที่เรียกคนในสี่สิบปลาย
อ๋อต้องเป็นตะไปน้ำเล่นี่นะ ไก่ปะ
ไปถึงก๊กเออนะ
คนน้อยเลยนะ
กูดูน้อยปุ๊บนั่นเลย
เพราะว่า
แรงผูกคนมา
เปลี่ยนอันคนอันนั้น เอาคนมันออก
จี้แบบ
เออเอาพาทะเอาแล้วเนาะเอามีดทะเอาแล้วเนาะ
เนี่ยจุเชอโลงเนี่ยเป็นเชอโลงแถวนี้เลย
เออย่าย่าให้ทีมงานไปเอา โอ้ยสองลักนึงนะ
ไปเชื่อ
บ่ได้ไกลนะไปนี่นัดไปนี่นะ
ไปยิงนกนะ
เออ สองลักไปแล้วหลับ
สองลักไป
ยิงนกแล้วก็เผายิงเม็ดเลยมาแรงนะ
อ๋อลักไป
มีดนี่มันเฮาเกินไปวะ ปาดประตูมาเลย
พระเตย
สองลักไปเหรอสิ
นี่ นก เขา บ่สินบ่ยิงมาได้สี่สิบเอ็ดตัว
กองจะพูดแล้วเนาะกองจะพูดเลย
หลายเนาะ
หลายหลาย
เขายิงมานะ
ทั้งเหม็นทั้งนกแบบนี้เอ้า
เออ หมูเอาอันนั้นก่อน
หลายคนลกแล้วไหวเนาะ
คือดู
นั่นแหละ
คนลงข้าวเดียว
ลายตู้ นกมาลาย
ลูกผู้เดียวยังน้อยนะจะมีเด็กแล้ว
ไปมันพอไปไปทางทีมันบริมีผู้
มันจะปีนภูเนาะ
คือทางภูนะคือโอ้ไปทางสารวัตร
ผู้
เลยก็เส้นเพชรห้อยเขาและหมูนี่ไปตามผู้ขึ้นเลย
ผู้สั้นบ่
ผู้สั้นผู้มาผู้ผู้ทับซ้อนทับซ้อนโอ้ยไปเมยปนั้น เป็นอื่นแล้ว
เอาลกคนแล้วทุกคนลกคนนกแล้วแล้วค่ะสีขึ้นก่อนแบบ นกนะเฮ้ยเขาเอาขึ้น <laughs> เอาให้เขาเอาขึ้นเสียนกนะ มันเม่นนั่นก็ จะเห็นเขาขึ้นมาแล้วนะ ป้าพิมพ์มัน จีนก พูดนกกระหลายเลยเนาะ ให้ลุงเอ็ดมาจีนะแม่อี จีนะผู้สาวอี
แข่งไม่
แพงแม่บ่หากันที่แพงเดี๋ยวนี้บ่
แข่งคู่มือ
แพงคู่มือ
ว่ามึงเพลงกู
อันนี้ว่า
ทำมาดมเช้าลมแรก
หอมเช้าหอมแดงแชมพูร้อง โอ้ยดมตัวเองและโมเอ้ย
น้ำอาบจะมาได้เฮาอุดมกะ
น้ำนี่อาบเพิ่น
เอาลงไปอัน ใส่ไปเลย เอาลงไปอันล้างนก แล้วก็ขึ้นมาให้ปิ้งเพราะว่าเพราะว่าจี้แล้วล่ะ ลงทางเลื่อนนี่ <laughs> ขอลงมาพี่ละ
เป็นยังไง กินมาให้เนาะคือกินเป็นยัง
เนี่ยมันกินให้
เออปิ้งกินเลย
อ่า This is อ่าหยับไปนะเนอะ
กินเลย ไม่ต้องเอาขี้ออก ใส่มาให้ ขี้มาให้
ไปปุ๊บนี่เฮาเฮาอันเฮ็ดจามอมพ้นแล้วเนาะ เห็นบ่ จามอมพ้นเลย
เปรียบดีๆก็เลย
จำนกน้อย สุดยอดเลย
เริ่มดีไม่ได้กินได้นกน้อย
นี่เฮาอันล้างแล้วแล้วมันนี่เอาขึ้นไปปิ้งเนาะ ปิ้งนก
อมโพนเลยโมเอ้ย
จามบ่
พอจ้า
จามหลายเลยเนาะ มานลิเขา
นั่นได้บ่
บ่ได้
เออ
ต้องไปไก่บูมีมาให้ที่ก่อน
เออ
กินบ่ได้เลย
โหเมนละ
พาได้กินมากินตับ
และ
บีบได้
สากินได้เลย
สินหวาน หวานขม
ไว้หน้าทุกคนเลย
อืม
ถ้าแบบว่าเราเผาไฟเนี่ยมีความหมานอยู่ด้วยไฟ
ลุงกินตับมันบ่ลุง
ฮะ
ตับหวาน
การกินแล้วพอมึงไปกิน
ส่วนหนึ่งกับ
เดี๋ยวเจ้ากิน
ส่วนหนึ่งกับ
คือไม่ลอก
จะได้มักลังมัน
แบบกระโตมันเผาไฟจะเป็นตะกร้าเอาอยู่มันหมานเด้
มันบ่ได้ถึงไฟเลย
มันบ่ได้ถึงไฟ
ถึงไฟบ่คักได้ หวานนี่
อืมขอลองว่าพอ
ตอนนั้นหัวหน้าเพิ่น เยอะนี้เนี่ยนะเนาะ
ลองหมดได้
ครับ ครับเมน
เป็นอะไร
ขาทรงเป็นกระตื้งแบบนี้
แซ่บอะไรได้
แซ่บ เอาอีแม่แซ่บก่อน
ลองแม่
ขอยานหาทาง
กอกก่อน
ตามไปถึงไฟอย่างนี้
เอาทำตีนเฮ็ดเบิ่งดู
เอาไหม
รอบมาได้ซื้อคมๆหน่อยหนึ่งแต่ว่าแสบได้
กล้าแล้วย่อม
หอกไปเยอะดิครับเยอะเฮ้ย
ทำเลยนะ
ป้าป้าทำนะหมดได้เลย เอาเลย
เดี๋ยวก็ยังวะเอาห้ามหลัง
ในบ้านตะเป้เราบ่
มาตะเป้ลองไปบ่
เลย
บ้า
แซ่บปะ
มึงงามเป
เอากระโลกเข้ามานี่นะ
ไปแล้วนะ โอ้หักได้เว้ย
หักบ่
หักหัก
เอากระโลก
เฮ็ดไปแล้วบ่บ่บ่เพียมันใส่บ่ ก่อยเพียจังหน่อยเป็นได้
เนี่ยผ่านของเห็ดละ
เฮาลายนะผิดนี่นะ
คล้ายๆคือ
อ้าว
นี่ป้ามันจะแซ่บดีเนาะป้า ย่างเต็มอันนี้มดเต็มเตาไห่หมดเลย
เคยกินแล้วว่าอมนกน้อยนะ
ย่างได้
ตับหวานนกน้อยได้
แซ่บปะเจ้าเคยปะ ยังยังไม่เคยจำ
มือนี้
อัน
ลอง
ปิงแบบดีไซน์เลยเนาะ ปิงทางอันไส้ทางอันกระโตมาเลย
อมโพน
น้องงอยก็ถือว่า เขาย่างแล้วเรียบร้อยทุกคน นี่เจ้าของเชฟพ่อบ้าน
ตับหวานตับหวาน
กะคู่มือนี่ก็อยู่น้ำดิบนั่นละ
เออ
เจ้าก็คือเห็นต้มก่อนเดี๋ยวจะกิน
นี่คือกันนั่นแหละนั่นเถอะเฮามักกินหอยดิบ ได้
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
บ่อันบ่ฟังดูอันรสชาติมันเป็นจังได๋อันตับเมน
ขมๆหน่อยนึง
อ๋อ
บ่บ่ซ้ำผักกระเดาซ้ำขมนะ
ทำเอ็ดในวานเนี่ย กินไปแบบเหมือน
ตะวันเมน วันนี้เนี่ยก็เอาเอาเอาเหล้ามากับค่า
บ่ได้บ่ได้ค่าได้อันนี้
เป็นยาได้ อันตับดิบได้ มื้อแรงนี่ก็นักก็คึกเลยนี่
นั่นนะ
หนักหัว
นอนทำนอนหลายคืนบ่ได้รถน่ะนอนป่านี่ ในภาคประชีก็ใครได้เพิ่นถือมาเนาะ
บ่ได้ถือมาก็เฮาบ่ได้ได้ก่อนได้ อีนั่นสิได้
หนังเมนเขาเยอะเอ็ดทอดบ่
เอาเห็นเลยเป็นพิษ
เออมัมเขาบอกมัมซั่นดอก
มัมนะ
สมนี่มือดีแล้วเนาะ
เออ
เฮาปิ้งสุกเอาเนาะ
สมแล้วเอาคันใดละ
มันผสมบีบมะนาวใส่บะท
เนี่ยบ่ที่
น้ำมันเยอะทอดหนังเมน
ำมามา ตำแล้วบ่
นี่บ่
เอาเลยเอาเลย
นั่นแหละพอแล้ว มักทอด ทอดนางเหม็น
เสียบเลย
เอ้ยมันหมดอาญาแล้ว
ใส่หมดนะ
เออเสียบไม่ลดเลยนะ
เกลือแกลุกไปบัดนี้นะ
มากเกินนั่น
เกลือบ่
หมดอาญา
อ้าวนี่
คันคัน โน่เสือเนาะ เฮ้ย
พอ
อีกมันสิเป็นบ้านมันมันยังบ่พอขนาด
บ่พอ
มันเกินแล้วน่ะ
เอาเติมเกลืออีก
เออเสือเกลืออีกเบื้องหลังที่มันลาย
ตอน
เจอนั้นกระทั่งโม่นเลย
ตอนตำนะบ่ เออพอแล้ว
เทียมนะ
เสือต่ำลายแล้วบ่
เบื้องหลังเขา เอาไปเบิดวันนี้นะ
อืม
โอ้แก้ว
ทอด
เบิดแล้วเนาะ
คืออันทอดเป็ดนี้แล้วเนาะ หนังเป็ด ทอดหนังเม่น
อืมคือทอดเป็ดเทเนาะ หนังคือหนังเหม็นเนื้อหนานั่นเนาะหนังเป็ด
เมาบ่
บ่เมาอันนี้ งั้นเหล่า
ที่เราว่าอยู่เด้เป็นจุกไปดีว่ะ
เอาเห็นบ่ กินอย่างนั้นไปบ่ได้พูด เอาไปนอนนอกเลยเจ้าอ่ะ ไปนอนให้เลย หนังมาเลยได้นี่
มันอยู่ทางนะเพิ่นกินอัน ทอดหนังเม่นเฮาลองจิ้มเบิ่งละ
เอากินอีนี่
ก็เป็นแล้วเลย มีเมาดอกยันมีเมาดอก
เม้นอันนี้นะ
นี่มันก็อีปลาอัน ชอบงู จักมู
มันก็เยอะต่างกันเนาะ
เยอะ เพื่อตามเจ้าบ่
มือมือเลย
เซฟคือเก่าบ่เฮาโอ้ย
ดีแซ่บสิมือ
เจ้าแซ่บบ่เจ้าตามดุย
ป้าตามมาแซ่บ
แซ่บ แซ่บบ่
สุดยอดไปเด้อสุดยอด
ซีนมันนี่เอ็ดเพื่อเนี่ย
ไอ้ส้มเลย
ไอ้ส้มเออไอ้ส้มก็ได้บ่เนี่ย
ได้ละแซ่บเลยส้มมัน
ได้หลายเคยอะไรเคยเห็นแล้วเนาะ
เออ ก็ได้แต่เธอคอยเอ็ดส้มได้เหม็น
เออ
ไอ้ส้มแซ่บกว่าหมู
โอ้แซ่บกว่าหมูป่า
แม่นละ
เห็ดส้มเมนเลย กระดูกมันนี่ย่างบ่
ดูมันยางดูมัน
เห็ดชมมาพันกอง
ไอ้ส้มแน่
เห็ดมัมก็แซ่บเลยเนาะ
มัม
ทุกคนเฮากินอันนั้นหนังเม่นแล้วล่ะ อันหนังทอดมานะ แต่ว่าเฮาเดี๋ยวนี้เฮายังไม่เป็นเพื่อนเลยยังไม่เมา แต่จักแลอันนั้นเถอะ เฮิงๆไปเถอะ แล้วเฮาก็สิได้ไปคลิปเพียงเท่านี้ละขอบมกขอบใจที่ตามรับชมคลิปหน้าพอเดี๋ยวใหม่บ๊ายบาย